โพธิละนี่แตกฉานมากชวนะปัญญาท่านรวดเร็ว ท่าน ศึกษาเราเรียนสุตตะเคยยะ ปกรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะเวทันละอภิธรรมะ แตกฉานจบหมด สอนคนอื่นตั้งสำนักใหญ่โต แต่ไม่เคยปฏิบัติธรรม ทำความเพียรอย่างที่พวกเราทำเนี่ย พอท่านไปกราบพระพุทธเจ้าที พระพุทธเจ้าท่านบอกโอ้มาแล้วเหลือคนเปล่า โมฆะบุรุษมาแล้วเหลือ เป็นคำด่าที่เจ็บแสบมาก ที่น่าละอายที่สุด ในศาสนาคำว่าโมฆะบุรุษ ท่านก็เก็บความอายไว้ในใจเอ๊ะ ทำไมท่านไม่ยกย่องเราเลยเราสอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เป็นพันๆความรู้ของเราก็มากทำไมท่านไม่ยกย่องเราเลย ว่าแต่โมฆะบุรุษเวลากราบลาลุกไปท่านบอกไปแล้วเหรือโมฆะบุรุษ ตรงนี้ คือท่านไม่ได้ปฏิบัติ ท่านมีแต่เรียนรู้ ในลักษณะนี้ไม่มีศรัทธา ก็มีโอกาสร่วงจากพระสัทธรรม